สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 ซึ่งวันนี้ 5 กันยายนได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรกนะคะ หลายๆคนตอนนี้ก็ไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว แต่หลายๆคนไปแล้ว ลงทะเบียนไม่ได้ปัญหาที่พบมีอะไรบ้างก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากวันนี้ 5 กันยายนเป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ นอกจากที่จะลงผ่านหน่วยรับลงทะเบียนแล้วยังสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วย แต่คนที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์แนะนำให้เป็นคนที่ลงทะเบียนแบบโสดหรือว่าไม่มีครอบครัวนะคะ ถามว่าคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวลงผ่านเว็บไซต์ได้ไหมได้นะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อเราลงแล้ว เราก็ต้องนำหลักฐานเอกสารไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้คนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวไปที่หน่วยลงทะเบียนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งหน่วยลงทะเบียนที่มีให้ลงทะเบียนได้ในรอบนี้ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารกรุงไทย ซึ่ง 3 ธนาคารนี้ลงได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ แต่ธนาคารอื่นๆลงไม่ได้นะ ปัญหาแรกที่เจอวันนี้ก็คือมีหลายๆคนที่ไปที่ธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ 3 ธนาคารนี้บางคนบอกว่าอ้าวต้องไปธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ใครที่จะลงที่ธนาคารต้องเป็นธกส.ออมสินแล้วก็กรุงไทยเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครจะไปลงที่สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศก็ได้ หรือจะเป็นที่ว่าการอำเภอทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศก็ได้หรือจะเป็นสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตก็ได้ ศาลาว่าการเมืองพัทยาก็ได้นะคะ ตรงนี้มีหน่วยรับลงทะเบียนให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ แต่ใครที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยให้เรากดเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์จะลงได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มใครที่ลงหลัง 5 ทุ่มแล้วลงไม่ได้คือไม่ใช่อะไรนะ เว็บไซต์เขาปิดนะคะ วันนี้ถ้าเลย 5 ทุ่มแล้วก็ไปลงอีกทีนึงก็ 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ให้เราเลือกปุ่มสีเขียวกดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คลิกคำว่าเริ่มลงทะเบียนเสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน เช่นชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ กรอกลงไปให้หมดเลยรวมถึง ข้อมูลผู้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นที่อยู่วุฒิการศึกษาสถานภาพครอบครัวหากมีครอบครัวต้องกรอกข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวด้วยอาชีพรายได้แล้วก็หนี้สินตรงนี้กรอกตามจริงไปเลยนะคะเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยตรวจสอบข้อมูลและกดปุ่มยืนยันข้อมูลค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบโสดหรือว่าไม่มีครอบครัวกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนเพื่อจบขั้นตอนการลงทะเบียนโดยที่ไม่ต้องไปยื่นเอกสารหรือว่าเดินทางไปที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ แต่สำหรับผู้ที่มีครอบครัวหรือว่ามีคู่สมรสก็คือหมายถึงว่าคนที่เป็นสามีภรรยามีการจดทะเบียนสมรสมีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ตรงนี้นับเฉพาะคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่าไม่รวมบุตรบุญธรรมถ้าสมมุติว่าเราต้องการกรอกข้อมูลไปก่อนเมื่อเข้าไปกรอกในเว็บไซต์เสร็จแล้วก็จะต้องนำเอกสารก็จะได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนของเราบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของลูกพร้อมทั้งถ่ายเอกสารแล้วก็ต้องเซ็นรับรองสำเนาด้วยนะคะแล้วก็มีการลงลายมือชื่อให้ครบถ้วนทั้งผู้ลงทะเบียนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวด้วยแล้วก็นำไปที่หน่วยลงทะเบียนตรงนี้จึงจะถือว่าจบขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะถ้าเกิดว่าคนที่มีครอบครัวแล้วลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์มันก็จะยังไม่จบอยู่ดีถ้าหากว่าเราไม่ได้นำหลักฐานเอกสารไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนก็จะถือว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบแบบนี้เลยเนื่องจากวันนี้เนี่ยหลายๆคนไปลงทะเบียนแล้วนะคะแล้วก็แจ้งเข้ามาทางเราข่าวใส่ขวดนะคะบอกว่าไปแล้วแต่ว่าต้องกลับมาก่อนเพราะว่าเอกสารไม่ครบตรงนี้ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนของเราบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสและบัตรประจำตัวประชาชนของลูกถ้าลูกยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนให้ใช้สูติบัตรแทนได้และที่สำคัญนะคะต้องไปพร้อมกันพ่อแม่ลูกเลยนะถ้าเกิดว่าไปพร้อมกันทีเดียวก็จะลงทะเบียนจบเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ไปพร้อมกันได้ไหมได้แต่ว่าก็จะต้องมีหลักฐานเอกสารของคู่สมรสแล้วก็ของลูกติดไปด้วยนะคะปัญหาที่เกิดในวันนี้ก็คือลงทะเบียนแบบมีครอบครัวแต่เดินทางไปคนเดียวหรือบางคน เดินทางไปกับสามีแต่ว่าไม่ได้เอาลูกไปลูกอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น เน้นย้ำว่าต้องเตรียมตัวและเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยสำหรับคนที่จะลงทะเบียนแบบมีครอบครัวถ้าเกิดว่าไปพร้อมกันเตรียมแค่บัตรประชาชนของตัวเองของคู่สมรสแล้วก็ของลูกแต่ถ้าหากว่าคู่สมรสกับลูกไม่ได้เดินทางไปพร้อมกันเราจะต้องให้คู่สมรสของเราและลูกมีการเซ็นลงลายมือชื่อกำกับให้เรียบร้อยพร้อมทั้ง ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของลูกแล้วก็ของคู่สมรสแล้วก็ให้เขาเซ็นรับรองสำเนาให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าลูกอายุต่ำกว่า10ขวบอาจจะเซ็นยังเซ็นไม่ได้ก็คือให้แม่เซ็นแทนได้นะคะตรงนี้เนี่ยแม่เซ็นเป็นชื่อของแม่ได้เลยนะคะไม่ต้องให้ลูกเซ็นก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเน้นย้ำเลยเพราะว่าวันนี้หลายๆคนที่ไปแล้วก็ต้องกลับมาเนื่องจากว่าบางคนไม่ได้มีลายมือชื่อของลูกของสามีของภรรยาไปนั่นเองนะคะจะได้ไม่เสียเวลาแล้วที่สำคัญอย่างที่แจ้งในทุกคลิปนะคะ ไม่ต้องรีบไปวันนี้ก็ได้เพราะว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนทั้งหมด45วันวันสุดท้ายคือวันที่19ตุลาคมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ลูกหรือว่าสามีภรรยาอยู่ต่างจังหวัดก็ไปขอใบแบบฟอร์มมาให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับไปที่ต่างจังหวัดแล้วก็ให้สามีกับลูกเขาเซ็นลงในแบบฟอร์มมาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ส่งสำเนา บัตรประชาชนของลูกของสามีของภรรยาแล้วเซ็นกำกับมาด้วยนะแล้วก็ผู้ลงทะเบียนก็ค่อยถือไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนนะคะรวมถึงเราไม่จำเป็นต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะอยู่ใกล้ที่ไหนก็คือลงที่นั่นได้เลยนะคะและหลังจากที่เราลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนวันนี้เป็นต้นไปนะคะจะเริ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของเราได้วันแรกรอบแรกในวันที่16กันยายน65นะคะเพราะฉะนั้น ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วได้รับใบจากทางหน่วยลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วตรงนั้นใบนั้นต้องเก็บไว้ให้ดีแล้วที่สำคัญไม่ใช่เก็บไว้อย่างเดียวนะเราต้องเข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนด้วยนะคะอย่างที่บอกนะรอบแรก16กันยายนนะคะอย่าลืมเข้าไปตรวจสอบเพราะถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนผิดหรือว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เราก็จะได้กลับไปลงทะเบียนใหม่หรือว่าไปติดต่อขอแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยลงทะเบียนที่เราได้ยื่นแบบฟอร์มไว้นะคะเพราะถ้าหากว่าเราลงทะเบียนผิดไม่ได้ไปทำการแก้ไขชื่อของเราก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปพิจารณาการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเลยรีบนำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ